สวัสดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องโอ้ยยุงหลายหลาย ปาดยุงพี่น้องยุง ยุงกัดยุงเนี่ย ยุงมีแต่ตัวใหญ่ โอ้ยไปปิดประตูกันพี่น้องให้ยุงหลาย สวัสดีค่ะสี่ล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง โอ้ยปิดประตูอย่าเข้า ยุงเข้ามา แตกสุดจวดเข้ามา ยุงอิหยังจะค่อยมาหากัดฮอดคนพุ่นน่ะพุ่นน่ะบินโตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ โอ้ตัวใหญ่ดำเมี่ยมเลย โอ้ยยุง ค่ำมาแลงมายุงหลายหวัดดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสองล้านดวงใจพี่น้อง สองล้านดวงใจ ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้อง โอ้ยมือก็ได้เนาะจิ้มผิดจิ้มถูกแต่เนาะ ตาก็บ่เบิ่งหวัดดีค่ะห้าล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ตาบ่ค่อยดีนำจิ้มผิดจิ้มถูกพี่น้อง อืม ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้ออ้าวลืมซื้ออันนั้นมาแล้ว สวัสดีค่ะคุณนิชาโอ้ยลืมซื้อยาพารามา เอาอีกแล้วลืมซื้อยาพารามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิซื้อยาพารามาคิดก็บ่ออก บัดมาจั่งซี้จั่งค่อยคิดออกหวัดดีค่ะสองล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องสองล้านดวงใจ สวัสดีครับขอบคุณหลายๆเด้อคุณนิชา อั่นยายทำอะไรอยู่ <laughs> บ่เฮ็ดหยังดอกกันก็นี่ล่ะขึ้นออนไลน์มานั่งเว้าแงบๆอยู่นี่ล่ะ บ่ทันได้รีดผ้าอยู่สิเตรียมตัวรีดผ้าแล้วเดะ ค่ำมาแลงมาก็รีดผ้า รีดผ้าให้นาย ป้าเดือนรีดผ้าให้เจ้านาย ยุงก็หลายหลาย ยุงหลายคักหลายแหน่ ว่าสิอั่น นั่นล่ะว่าสิหาผ้ามารีดหั้นเดะ รีดผ้าให้เจ้านายพี่น้อง ไว้ให้เขานุ่งไปโรงเรียนมื้ออื่น ชุดนักศึกษาเขา ชุดนักศึกษาเจ้านาย รีดผ้า ยังบ่ทันได้ไปเอามาอยู่ดอก เอามาเป็นบางส่วนยังเอามาบ่ทันเบิดยังห้อยอยู่นะ เอามาเป็นบางส่วนก็เลยบ่ทันได้รีดอยู่นี่ ว่าสิเข้าไปเอาอีกจั่งค่อยสิรีด ออกไปเอาแล้วค่อยสิมารีดต่ออีก ขอบคุณหลายๆเด้อ เป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน ขอบคุณสองล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสองล้านดวงใจ <laughs> ยายอั่น เตรียมตัวสิรีดผ้าก็เลยมาอั่น นั่นโทรศัพท์อันนี้อยู่ มื้อวานนี่ มื้อวานรึมื้อใดน้อขึ้นไลฟ์ บัดนี้เน็ตเบิดก็เลยบ่ได้อั่น เซฟเข้าไว้ซ้ำเน็ตเบิด เน็ตเบิดพี่น้องหวัดดีค่ะสองล้านสามล้านดวงใจ มื้อนี้หัวแต่ไปเติมเน็ตมา หัวแต่ไปเติมเน็ตมาเติมมาสามร้อยมื้อ สามสิบมื้อ เน็ตโปรโมชันสามสิบมื้อ เติมสามร้อย